เอาสวดๆประธานรับก่อน อย่าเพิ่งนะคะ เดี๋ยวรบกวน ประธานไม่ห้ามลงแป๊บหนึ่งค่ะ ประธานเก่าอย่าเฝ้าคือกัน ประธานเก่าค่ะสิจับรางวัล จับรางวัล ขอเชิญคณะกรรมการทั้งหมดที่อยู่เพิ่งเวทีนี่นะคะ เป็นกรรมการในทีมงานของท่านประธานคนใหม่ นะคะ เป็นประธานก็ให้เป็นไผสิเป็นที่ยังกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณนะคะ กรรมการคณะกรรมการใหม่ทุกท่านขอยินดีต้อนรับสู่เทศกาลนี้นะคะโอเคค่ะ
เอา ขอบคุณเพื่อนกล้อง
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหมู่พวกหลาย ๆ นะครับ เขาก็บอกเลยว่าอย่าใส่ทหารหลาย รับใส่อยู่ ก็บ่เป็นหยังครับมือนี้เป็นมือม่วน เพียงแต่ว่าเขาฮู้ว่ามีทีมงานใหม่แต่ก็หน้าเก่าคือเก่าแหละเฮ็ดงานคือเก่าขอให้หมู่พวกได้ร่วมมือร่วมใจกันคือมื้อนี้ว่าแต่ไป โอกาสหน้าในเรื่องของงานที่จะ ร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดให้รุ่น เฮาหรือว่าศิษย์เก่าชงโคมันมีความเหนียวแน่นว่าทำไม มันก็จะต้องซอยกันทุกมือสุขุสุคน แต่ว่าในเรื่องของคณะกรรมการต่างๆนี่ ที่เสนอมาแล้วก็มีผู้ใดที่มีความสามารถแล้วก็มีศักยภาพที่จะซอยกัน เดี๋ยวผมจะพิจารณาเพิ่มเติมแล้วก็เสนอให้หมู่พวกได้พูดอีกเทียนึงนะครับเนาะ ส่วนในเรื่องของนโยบายหรือว่างานที่เดินต่อไปนี่เอาไว้ที่หลังแบบมือดีมวนกันซะก่อนนะครับนะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการเนี่ย ขอเก็บภาพไอ้ชุดคณะกรรมประธานและกรรมการชุด เก็บภาพแล้วค่ะ เดี๋ยว สิให้แบบรางวัลเพื่อนมูที่ตอนนี้ก็คือผู้สนับสนุน ทองมาบาทหนึ่งแต่
มาโพดมาโพดเนี่ย เฮ้ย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  มามี เอาแม่นอีหลีเด้อ ว้ายขึ้นต้นด้วยกอไก่
เบอร์ 9 95
กอไก่
เบอร์ 9
ที่นี่ชัว เอามันต้องปรับกันเนี่ยมันต้องปรับกันเลยเนี่ย ไทยเมืองเลยแม่สัวไทยนาดวงบ่ เอามาจังไหนไปจังไหนมันคือบ่มีชื่อเฮาบ่ที่นี่
โอเค อ้าวรอบนี้ก็เชิญ คณะ
เส้นใหญ่นี่ ใช้เส้นรองใช้เส้นประธานใหม่บ่
104แต้ม <laughs> รางวัลนี้เป็นthe best golfer นะครับ คือนักกอล์ฟที่ดีที่สุดในมือนี้มาทำไม
ในวันนี้นะคะ
ท่านวีรศักดิ์กว้างขวาง
กว้างขวาง เออได้โล่ไปแล้วค่ะ คักก็ท่องเลยเนี่ย โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่เห็นได้โล่ ประชาสัมพันธ์เขต จัดการด้วยเมมฉันเต็มแล้ว อัน คันสุจิรชัยมาอีกกะสิมันได้จัดอีก ผู้ใดยังกินอยู่นั่นเชิญเลยค่ะเด้อ
หนึ่งสองสาม
หายใจได้อยู่เด้อ
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่ากันบ้างก็ได้
หนึ่งสองสามเอา mini heart mini heart
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย
หนึ่งสองสาม ใช่โย
ๆเฮกันบ้างเฮกันบ้าง
งานกูกินเขาได้แล้วพวกอะไร
ซึ่งท้าทายสาวชงโค10ตอนนี้เรารับคำท้าแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆสาวชงโค10ร่วมมือร่วมใจจะแสดงบทนี้ให้ขอเชิญท่านประธานคนใหม่นะคะ ช่วยมาเช็คตรวจด้วย เชิญนะ สิใจเท่าใดท่านประธาน
มันชุดอีหยังฮะ
ใจเท่าใดประธานธนาทวีอยู่ใส่นอ ไอเสไอเสยังไม่พร้อมแป๊บหนึ่งค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ อ้าว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว
ปาด
ถอยใหม่ได้ไหม หมุนค่ะหมุน
นี่คือความสวยงามของชงโคสิบของเรานะครับ
ขยับหน้าขยับหน้า
เพื่อนๆ เป็นความสง่างามที่พวกเราคิดไม่ถึงนะครับ มิตรผู้สาวเนี่ยนะลอกกันนะ ก็ผู้ร่วมแสดงนะครับ มีปอนะครับ โอ้ ก็รู้จักเสือโนมีไข่นุ่น มีวันเพ็ญมีท่านผอ มีโอ้ยจะมันหลายคนนะสูงจำไม่ได้ อ๋อมอ๋อมอยู่ละอ๋อมอ๋อมอยู่ข้างในนั่นแหละ เอ้ยโพดพ่อ ชงโค10นะครับ ท่าที่สองคือท่าถอดหมวก ถอดหมวกมาเนี่ย
จับ
จับหมวกก่อนจับหมวกก่อน ท่าที่สองคือมือขวาจับหมวก
หนึ่งสองแชะ
ท่าที่สามคือเอาหมวกออกคือถอดหมวก โอ้จะมันให้กูสั่งเนาะสูกันเลย เออปาดมาที่นี่
บีบ
มึงขากบ่ ต่อรัชนี
มาวันเป็นรับแทน
มาเอาเนี่ยเดี๋ยว รอท่านออกนี่เนี่ยประชาสัมพันธ์กลุ่ม เออเอาเลยสัว ให้กูอยู่น้ำหน่อย <laughs> ปาด มีเฉพาะบุตรีเนี่ย
ดวงผัวเมียมานะจับราง
พอต่อท้องดีท้องดำนะไหม กูใส่ล่ะ
ห้ามสละ
ใจ
มาเอาเดี๋ยวนี้
สละสิทธิ์บ่
จอยมา
ทิศท้องดีเฮาน่ะ เนี่ยเป็นคนมี อาหาร พอต่อท้องดีท้องดำนะไหม กูใส่ล่ะ
ห้ามสละ
ใจ
มาเอาเดี๋ยวนี้
สละสิทธิ์บ่
จอยมา
ตะวันสิ้นแสงน้องจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวที
เกิดอยู่ที่กรุงเทพ ทิศท้องดีเฮาน่ะ เนี่ยเป็นคนมี อาหาร
พวกเขาจะกรีดจนสุดใจ บอกว่าเขากับชีวิตค่อยหลายให้ยิ่งเข้าใจ
วงเด้อพ่อแม่ล่ำหนากระดานพี่น้อง
ได้ทั้งคืน เห็นหน้า ไอ้มายิ้มให้ระรื่นบ่อยากคืนคือจังมีความสุขหลายที่พ่อนาไอ้ใจยามนอนกอดแต่มอนสองแขนโอบแขนตัวไอ้
รอบนี้ประธานเหมา
ได้แต่มอนขันมากายเมื่อได้แม่เสียวนวนเสียงสลอนโอ้ยโหมาโอเคเนาะ อายเอ้ยอายอย่าลาย
บ่าวเมืองเลยเป็นที่โกหนาหานนะเว้ยเนี่ย
สิ้นฝนจะกล่าวก็หนาวแล้วเนาะ มากายสุขใจที่น้องมีรอ ทุกคืนนอน้องมีนอนอนกอดแต่มอน
โอ้ยเรื่องประดงบีดมานอนสิพ่อเอาสะพ่อนอนเนี่ย ครูเคนโดเจ้าเอานกหวีดเจ้าแม่น้ำมือนี่ ประกาศเด้อครับประกาศพี่น้องบ้านโน้นฮีห่าวครับรถมาถ่ายอยู่หลังเวที
ไอ้สิกอแล้วไอ้สิแจ้ง ถ้าแรงๆนอนตะแคงในแต่หมอนขันมากายเมื่อได้ แม่สิหอยหอนบอนเสียงสลอนโอ้ยโหมาโอเคเนาะ
อันเก้าอี้สารวงเฮาจัด
ไอ้เอ้ยไอ้
มาตั้งไว้ทำแม่
หลายอย่างถ้าดน พอสิ้นฝนจะข้าวก็หนาวแล้วเนาะหันมาอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนน้อง
เป็นวงแน่เป็นวงแน่สารวงอุปมีระเบียบเลย
ถึงใจอายบ่ลืมลง
ที่หักค่าเตรียมสูได้นี่
เข้าภาษาปีกลายยังได้เคียงคู่
มาแล้วครับ 500 บาทครับประธานกล่าวครับขอเสียงตีมือด้วยครับ
อนง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงรักกันชื่น
ตอนนี้รอบนี้รอบเหมาครับรอบเหมา
แต่ นี่หรือใจคนสาวอุดรที่ว่าใจดี จากกันก็เพียง1 ปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆข้าบังไอ้แทบจังบ่อยู่อยู่เล่นสุขต่างบ้านทั้งมาต้มหลอกกัน คนที่อายตั้งมาเธอตัวตนบัดฝากว่าถึงเรางามสามอเจ้า เสียงแห่เป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา แวว ดังมา เหมือนเสียงสั่งจากสาวอุดร
ตีออก เอา แต่เดี๋ยวผู้บ่าวสำน้อยเขาเห็นเขาก็สิดีใจน้ำเขาดี
มักอายหลายอีหลี มักอายหลายอีหลี ตึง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 จำผู้กระดึงเขต
แอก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 
ตาแหกผสมไก่ต้มสิงมเลี้ยงกระบอกกิน
กิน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 
คำผสมสอยนิ้นพ้อยผสมพี
โอ้ยจะเป็นนั่นเบิดเนาะ
ผมปัญญีผสมดวงดอกไม้ พิศราพร
พิศราพรครับพิศราพรหนึ่งนับถึงสาม
สองสองเลยสองเลยสามเลยสามสองสามเลยว้ายสาวโคราช
เอาเชิญครับเชิญเชิญสาวโคราชา
อีแหล่ตัวนี้
โอ้โห อ้าว
ตะกี้กูเอิ้นมันอีแหล่เนาะ
เอายืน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 ตรงกลางเนี่ย
บักแหล่บัก
ถ่ายรูปยังช่างภาพเอายืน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 รอไว้ก่อนยืน
เอาเป็นภาพเป็นหลักฐานนะครับ
พี่มาทางไหนอย่าไปอยู่ทางหลังไม่ผู้โชคดีทางหน้าพี่เดี๋ยวเพื่อน
เป็น พร้อมหน้าพร้อมตามา
นั่นเอิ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 นมาสักกัน
อ่ะ
แหละโอ้ประมาณเพื่อน
น้อยน้อยน้อย ป่า
ยืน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  ให้มูได้เห็นเมื่อนี้
อันนั่งอยู่บ่อีกท้องนั่นน่ะ
ยังอีกยังอีก
โอ้
อ้าว ต่อไปคุณลำดวนครับโชคจากเพื่อนลำดวนฮะ
เอ้ย
อ้าว
ตะกี้กูเอิ้นมันอีแหล่เนาะ
เอายืนตรงกลางเนี่ย
บักแหล่บัก
ถ่ายรูปยังช่างภาพเอายืนรอไว้ก่อน
เอาเป็นภาพเป็นหลักฐานนะครับ
พี่มาทางไหนอย่าไปอยู่ทางหลังไม่ผู้โชคดีทางหน้าพี่เดี๋ยว
คือพร้อมหน้าพร้อมตามา
นั่นเอิญมาสักกัน แหละโอ้ประมาณเพื่อน
น้อยน้อยน้อย ป่า
ยืน ให้มูได้เห็นเมื่อนี้
อันนั่งอยู่บ่อีกท้องนั่นน่ะ
ยังอีก
โอ้
อ้าว ต่อไปคุณลำดวนครับโชคจากเพื่อนลำดวนฮะ
เอ้ย
หาที่ตัวได้อ้าวปรบมือหน่อยครับเพื่อนครับปรบมือให้หน่อยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพื่อนๆ
นะ
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนที่ตั้งจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูมองน้ำนั่งหนาวแต่เพื่อไว้กัน คิดถึงพี่ทุกวันเมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้พี่มากับปัญญาลูกดิน น้องในแต่ยืนคิดในกาทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะรักพี่รัก
คงกว่าเมียน้อยใจ ที่สัญญาทำไม ไม่แน่จริง ร้อยกว่าลิงนอคนร้อยกว่าลิงนอ คน
ร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่ลม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมว่าพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดา ลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นแล้วจะขอน้องแต่งงานเชิญสวรรค์ขอแต่งแต่งเอา โฆษณาสำนวนน้องหูฟังแล้ว เสียงเนียงแบวไว้หูน้องอยู่ เสียงเนียงแบวติดหูน้องอยู่ วันที่บอกให้หูขึ้นวันน้องสนใจปลูกรักไว้โบรักสีดำเลยบ่จดจำเอาใส่ใจใส่นาง
ไปพักน้ำกันเนาะ
เป็นเมียได้บ่
งาน
เมียได้เว้ย
เข้มแขนศอกมาดิ
ได้น้ำเดียวเลย
เอายิ้มยิ้มยิ้ม
ไปพร้อมกันเลย
คุณน่ะเด้อเจ้า
พออย่างเดียว แต่ว่าใส่ตะปุยหวานปุ๋ยเคมีเท่านั้นอาจจะไม่เคยใส่ มากินแบบสบายใจเลยใส่ตะปุยทั้งดิน ได้หมู หมูได้หมู